คนอยากกินข้าวมันไก่ ซีอิ๊วดำหวานหน่อย ขาดไม่ได้เลย คนอยากกินมาม่าไทย <laughs> นี่คือรถของเรา
すいません、ありがとうございました。
すみません、ありがとうございました。どう？
あ、いいね。
โอ้ขับสบายไหม
สบาย。
มันเป็นเสื้อ oversize แล้วใส่คู่กับกระโปรงแบบนี้
Welcome ぬちまる。
ぬちまる。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะพาไปรับรถที่เราเพิ่งไปซื้อมานั่นเองค่ะทุกคน คลิปที่ลงไปก่อนหน้านั้นเนี่ย เราถ่ายไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนก่อนแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาได้ลงเนอะทุกคน เพราะว่าคลิปลง delay มากๆ แต่วันนี้ก็จะไปรับรถกันค่ะ ตอนแรกบอกไว้ประมาณเกือบเกือบเดือนกว่าๆทุกคน แต่แต่ก็ใกล้ๆอยู่นะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ได้รับรถแล้วค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำอะไรตามลำดับขั้นตอนเยอะแยะมากมายมากๆเลย แล้วก็คือเรามีขั้นตอนในการที่ต้องทำด้วยก็คือ ถ้าสมมติว่าเวลาซื้อรถเนี่ย เราก็จะต้องไปที่อำเภอแล้วก็ไปสถานีตำรวจ แล้วก็แจ้งเขาว่า เอ่อ เราจะทำการแบบซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องการที่จอดรถ เราก็ต้องไปขออนุญาต พอได้เอกสารมาทั้งหมดแล้วก็ส่งไปที่บริษัทที่เราซื้อรถ แล้วเขาก็จะดำเนินการออกรถให้เรา แล้วก็รอรับรถได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะคะ ก็จะไปด้วยรถไฟ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนที่จะไปรับรถเราตั้งใจว่าจะไปร้านอาหารไทย แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปทันหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวมาดู plan กันอีกทีนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดินทางกันก่อนค่ะ ไปกัน วันนี้ไม่ลืมซุยกาการ์ดด้วยแหละ <laughs> เดินทางแบบรอบก่อนคือลืมซุยกาการ์ด
チャージが完了しました。
ชี้เป้านะคะ สำหรับใครที่อยากมาก็เดินออกมาแล้วจะเจอห้างดงกี้อยู่ตรงข้างหน้า แล้วก็พอเดินออกมาตรงเนี้ยเนี่ย ก็จะเจอซุกิยะ ตรงนู้นมุมนู้นเห็นไหม มุมนั้นแหละที่เราจะเข้าซอยไปตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะไปที่ร้าน มาที่เนี่ย สามสี่ ครั้งได้แล้วมั้ง ถ้าอยากทราบพิกัดแบบชัดเจนเนี่ย ก็คือทำคลิปแยกไว้ให้เรียบแล้วนะคะ นี่ พอเดินมาถึงซุกิยะก็คือเดินเข้าซอยมาตรงนี้เลย เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆ พอจนสุดซอยตรงนั้นเนี่ย เราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดู แถวนี้นี่จะบอกว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับไทยร้านไทยเยอะมากเลยนะ ทั้งมีเป็นร้านนวดไทย มวยไทยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าแถวนี้คนไทยก็น่าจะอยู่กันแบบค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ あれも美味しいな。คนอยากกินข้าวมันไก่ นี่ทุกคนมีทั้งแบบ เขาเรียกอะไรอะ แล้วก็จะมาหา ซีอิ๊วดำหวานหน่อย ขาดไม่ได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อใช่ค่ะ คนอยากกินมาม่าไทย <laughs> คิดถึงเหรอ
うん。
<laughs> แต่น้ำตกเมื่อกี้ที่ถือไปอะน่ากินมากเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะ
うん。
เออ
私だけの一人じゃない。
あ、独り占めするの？โอ๊ย เขาบอกว่าเขาจะกินคนเดียวของเขาคนเดียวอะทุกคน เท่าไหร่อะอ๋อแต่ว่า
食べたいなら自分で買ってくださ
これ安いよね。
い。うんうん。
ドンキでひゃくはちえんだけどさ。
間違い。
でもここはひゃく。
ね。
เห็นมะละกอแล้วอยากเอามาตำมากเลย แต่ว่าเราต้องไปต่อกลัวว่าแบบว่าซื้อไปแล้วมันช้ำ แต่ว่าแอบแพงอยู่ลูกหนึ่งห้าร้อยกว่าเยน <sighs> โอ้ โอ้河津の大き町だね。
でしょ、川口もでかいでしょ。
うん。
これ？あれ違う。
びっくりした。มาถึงแล้วทุกคนนั่งรถมาประมาณสามสิบนาทีด้วยกัน ไกลมาก แต่ก็คือลงตรง เอ่อป้ายรถเมล์ที่ใกล้ๆกับเต็นท์รถเลยนะ นี่คือรถของเรา
見てもらえれば、あの、青いっぽい色が出てきますけど、そこが、あの、満タンというか、
あ、はいはい。はい。
あの、入ってる状態になります。あと、これが、あの、ウォッシャー液です。
あ、はい。すいません、ありがとうございました。
すいません、ありがとうございました。やっとー。
えー、すごい。
どう？
わ、いいね。
おー、ขับสบายไหม
สบาย。わ、いいね。快適、快適。
ตื่นเต้นเหมือนคนไม่เคยมีรถอะ <laughs> รถคันที่เท่าไหร่นะคะในชีวิต คันที่สองใช่ไหม
そう。
เออ อ่าทุกคนเห็นตรงนู้นไหมคะ เป็น stadium FIFA World Cup เมื่อปี สองพันสอง ใหญ่มากเลยเนาะ
スタジアムでかいパン屋。
อ่ะ เรสเรสโมโคโกนะ
レッツね。レッツね。
あ、そう。あ、本当で
そうね。
あ、そう。เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่า stadium ตรงเนี้ยเป็น stadium ที่เขาใช้แข่งขันของเรอุราวะเรดไดมอนด์
そう。
ลงมาที่ Service Area ค่ะ
えー、知らなかった。
Service Area ก็คือคล้ายๆเป็น ถ้าเนี่ยถ้าบ้านเราก็คือจุดพักรถนั่นเองนะ ก็จะมีเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนะ แล้วก็ห้องน้ำข้างในก็คือมีร้านเข้ามาอีกจ้ะมีทั้งเป็นแบบกาแฟแล้วก็อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ ขนมจีบเหรอ
えー、美味しそうだね。
ขนมจีบน่ากินมาก
หนึ่งหนึ่งอันอร่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบ
หนึ่งชิ้น
อร่อยครับ
เจ๊高いねหนึ่งไม้อะเหรอ美味しそうよ。餃子もあるじゃん。
ん
餃子。
ね。そう。
どうする？
どうぞ。
これですか？ポン酢これ
あ、でも、ポン酢がいいか。まあ、これもらってもいいよ。
あ、ほんと。まあいいや。
悲しいでね。
はい。นี่ไปได้ เขาเรียกว่าขนมจีบหรืออะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ん
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ね、中前だよ。
ชูไหม
うん。
มัน
かん、かんち。
ชูไม้นะคะ อร่อย อืมอืม อร่อยชิมมาดิเอ๊ะมัสตาร์ดมาเลยเนาะ
そう。โอเค。
辛いでしょ？ちょっと、つけて。
อืม
美味しいな。
อืม อืม อืมโอเคเรามาแวะที่ห้างอิออนมอลล์ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะมาช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อย มากินกินดาโกะอีกแล้วทุกคน รอบนี้ไม่รู้เป็นไรตั้งแต่ไปที่โอไดบะแล้วมันอร่อยแล้วมันก็อยากกินอีกรอบนึงก็เลยมาซื้อกินดาโกะที่นี่ กะว่าจะกินอะไรแบบเบาๆ ไม่อยากกินอะไรเยอะ ก็ทำแบบสดๆอยู่ตรงนี้เลยอะนี่ทาโกยากิของเรามาแล้ว ก็คือเป็นกินดาโกะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เพราะว่าติดใจเจ้านี้ ไม่ยังไม่เปลี่ยนใจไปที่ไหน ครั้งนี้ก็แปดลูกราคาประมาณห้าร้อยแปดสิบเยน ทุกคนหมอนนี้คือนุ่มมาก โอ้ เอาไปรองคอเวลานอน แบบนี้ สบายมาก ทุกคนเรามาร้านโปรด แล้วเจอเซตนี้เข้าไปคือแบบน่ารักมาก มันเป็นเสื้อ oversize แล้วใส่คู่กับกระโปรงแบบนี้ เป็นกระโปรงลายเสือแบบน่ารักอะ สวยมาก ฉันควรจะซื้อดีไหมเนี่ย มันน่ารักมากเลยอะเธอ สวยมาก เอ้ยมันเจ็ดพันกว่าเลยอะแต่ฉันจะยอมซื้อเหรอ ใกล้ถึงช่วงแบบอากิแล้วด้วยอะ และแล้ว ก็ซื้อมาจนได้ เท่าไหร่คะ รอบนี้
ん
เจ็ดพันเยนเหรอ มันน่ารักจริงอะ ใครที่ไม่รู้ว่าที่ Cloudy เนี่ยมีอาหารไทยบางส่วนขายด้วยนะทุกคน อย่างเช่นพวกน้ำมันหอยอย่างนี้ น้ำมัน น้ำมันหอยนางรม ดีงามมาก ราคาก็โอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าแพงไปอะ แล้วก็ เดี๋ยวมีขายเยอะมาก จริงๆของไทยก็มีด้วย เป็นพวกโซนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่โซนเนี้ยก็คือมีน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ซอสพริกต่างๆ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ด้วย ตอนนี้กะว่าจะซื้อน้ำจิ้มไก่ไปทำน้ำจิ้มสุกี้ หรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะ เห็นเขาทำสูตรนี้กัน เป็นสูตรอะไรนะ น้ำจิ้มหมูกระทะโคราช แล้วก็มีอะไรอะ ซอสภูเขาทอง ที่ Cloudy จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบ พวกวัตถุดิบหรือว่าซอสอะไรหมดเนี่ย มาซื้อที่ Cloudy ได้นะ เพราะว่ามีบางอย่างขายอยู่ด้วย น้ำปลาก็มีน้ำปลาเมกาเชฟ แล้วก็มีมาม่า ราคามาม่าถูกมาก ซองละ เจ็ดสิบเก้า เยน แล้วก็มีแบบ เอ้ย อันนี้เขาบอกว่าสำหรับตำส้มตำ แต่มันเป็นตำไทยอ่ะ เราตำกินเองเราตำได้แหละ เพราะว่ามีปลาร้า พวกแบบข้าว ข้าวมันไก่สำเร็จรูปก็มีนะ โซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบรอยไทยอะไรอย่างงี้ ดีงาม ราคาก็ไม่ถือว่าแรง ราคากำลังดี ข้างบนก็จะมีเป็นพวกแบบเรด เรดคาเร แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะมีเป็นกะทิชาวเกาะ
ช้อปปิ้งจนห้างปิดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ พอได้รถมาแฟนก็เห่อมากๆเลยค่ะ สามีบอกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็อยากขับรถบ่อยๆ ต่อไปก็คิดว่าเวลาไปไหนมาไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ตามก็จะขับรถนี้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ